แต่ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้าน ทางด้านฟาติมานั้นเป็นนักชกชาวอิหร่านฟอร์มครั้งหลังสุดนั้นชนะคะแนน อ๋อมุมแดงนะครับสลินดานั้น นะครับชนะชนะคะแนนเพชรบาลินแฟร์แท็กครับ อ่ะมาดูเอามาให้กำลังใจครับ แต่ท่าน พระครูภาวนานั้นก็เตรียมซองไว้แล้วครับ เตรียมไว้แล้วอ้าวครับมา โอ้ครับ
โอ้ยผมสุดยอดจริงๆครับ
ยกที่หนึ่ง
ท่านนายอำเภอของผม รุ่นน้องทหารเรือ อบอุ่นครับ
แต่สลินดานั้นโอ้ซ้ายครับ
เรา
ซ้ายทางผ่านครับหรือซ้ายทางด่วนครับสลินดา นะฟาติมานั้น หมัด นรกแตกไปเลยนะครับสำหรับ อลาวไฟ
คู่นี้อาจารย์ ถ้าเสียค่าตัวกันที่จ่ายอย่างน้อยต้องไม่ต่ำกว่าคนละหมื่นอาจารย์อ่ะ
โอ้
อาจารย์จัดได้ครับนายกเทศมนตรีของเราอย่างนี้ท่านนายอำเภอของผมนี่ลูกประดูไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไซแนบไซแนบขึ้นมานั่งครับไซแนบ ไซแนบกับเพชรใหม่ครับขึ้นมานั่งครับ
ลูกเสด็จเตียไม่ต้องกลัวครับ นะใจถึงพึ่งได้ครับนะท่านพันจ่าเอก
โอ้โห
ชัยยัน
ครับนี่ครับ เอาละครับกล้าเล่นโอ้โหโหนไปนะครับ
เขาบอกว่าแดงสุริยานี่ฟอร์มหลังก็ดีครับ นะ มวยชกช่องเจ็ด ลุมพินีมาครับ
เอาขวางหน้าครับเอาลูกขวางหน้ามาสู้
อาจารย์ครับ วันนี้ยิ่งใหญ่จริงๆครับเมืองไทย นะฮะไอดอลของนักมวยรุ่นหลังของเราครับมาให้กำลังใจ อย่างที่ท่านนายกพูดนะครับ ชกมวยก็รวยได้ครับ
อยู่ในอยู่ในเกมครับต้องอยู่ในเกมครับอ้าวเอาแล้วก็มาเล่นในครับ
โอ้โหอาจารย์ได้ชก
สลินดา
อาจารย์ได้ชกห้ายกเลยเหรอ
สลินดาไป
เจ็บเจ็บนะอาจารย์
เอาแล้วก็กดลงมาได้นะเอาแล้วครับ แม่ อาจารย์ยงบอกว่า ลุมพินีเอาสามแต่ตรงนี้เอาห้าบอก เจ้าของเราก็นั่งให้กำลังใจครับยังไม่ครับ
ไม่ไปไหนเลยครับ นายกใหม่ของเรารอเสียเงินครับ <laughs> รอให้ ครับ แดงเจ้าถิ่นยัสลินดา เพชรหนองกี่ น้ำเงินอิหร่านครับโดยการนำมาของโยงมังกรหยกครับ ยกที่สอง ดูบรรยากาศครับ เหมือนในกรุงเทพเลยครับ รู้สึกเราไม่ได้ใช้ปีกกองด้วยครับ
โอ้โหครับ สู้กันด้วยในแล้ว รวมวงนอกนี่ดูทางด้านฟาติมาได้เปรียบเล็กน้อย ไทยเราต้อง สลินดาต้อง คุมระยะ ในการ ออกอาวุธแล้วก็ ต้องต้องสามยกด้วยนะ ต้องดูระยะเวลา ห้ายกนะ เออ ผ่านสามไปได้ ผ่านแล้ว ผ่านสามไปได้นี่
แต่มวยมวยอย่างนี้อาจารย์ จะได้เปรียบเสียเปรียบก็เจ้าถิ่น กับผู้เยือน เพราะว่าน้ำเงินอิตาลีนี่ อิหร่านครับ
สอง
ยังไม่ได้พักผ่อนเลยครับ
ดูเอา ขวางหน้าโอ้สองครับ
ไม่ได้พักผ่อนเลยครับ
จับมาอีกครั้งหนึ่งคืนครับแม่
แต่บอกว่าของจริงครับอาจารย์
แยกออกเอาแล้วครับ ต้องยืนระยะ กะระยะกะแรงกะอะไรให้ดีครับทั้งสลินดาแล้วก็ฟาติมา อาจารย์ยกมังกรยกครับนำ ลูกศิษย์ลูกวางซ้ายครับเอาแล้วครับ
ไปอย่างนี้อาจารย์มวยและชกอย่างนี้ไอ้เท่งคอหักแน่ครับ
นี่ โอ้ศอกนี่เอาแล้วครับต้องต้อง ต้องคืนเกมไม่ได้ โอ้โหครับเอาแล้วครับ อาโค
นับตั้งแต่คู่นี้ไปจะไม่มีการเปิดปีนะครับ เนื่องจากว่าให้เข้า
ไม่มีปีแล้วก็ไม่ให้นวดน้ำมันด้วยนะฮะ
ที่กรุงเทพเขาชกกันสามยกนะครับวันนี้อาจารย์กุหลาบ ให้ชกห้ายกนะครับไม่รู้จะทุกคู่เลยหรือเปล่าครับ
วันนี้ห้ายกทั้งคู่ครับ เอาเพชรใหม่ลูก เพชรใหม่มาสวมเพชรใหม่เร็วๆ มีโอกาสเป็นไปได้ทุกอย่างครับบนเวทีเพราะฉะนั้นต้องเป็นนักมวยต้องเตรียมพร้อม
นี่แหละครับท่านนายกครับอาจารย์กุหลาบท่านไปช่วยมาเยอะครับ ถ้าจริงๆเนี่ยถ้าเรามาตามราคามาไม่ได้เลยครับนะ นี่แหละครับท่านนายก
กับอายุ แล้วก็นำไทยไวท็อป เตรียมพร้อมเลยครับ อ้าวยก
นี่เป็นยกที่สามนะครับ
โอ้โหครับแข้งโอ้ซ้ายเอาอีกแล้ว จับครึ่งครึ่ง ครึ่งไปตีได้ไหมตีได้ไหมโอ้โหครับ
อ่าเพชรพิรุณเพชรพิรุณสิทธิ์บุญมีกับ
ดู ยัง ยังแข็งแรงซ้ายก้านคอ
อ่าอนวมประสงค์ด้วยอนวมประสงค์ด้วยร้อยโท
โดน
ร้อยโทอนวมประสงค์ด้วยเพชรพิรุณอนวมประสงค์ด้วย
ซ้าย โอ้โหครับ ไปมาหมดแล้วครับไปมาหมดแล้วครับทีนี้
ปฏิมานี่แกยิ่งมากยกตัวแก
ซ้าย
ตัวแกเริ่มออกแล้ว เอาละครับ
ดูสลินดาจะคุมเกมก็ซ้ายเอาแล้วครับลองแข้งซ้ายมาแล้วฟาติมา ฟาติมาครับจะเอาอะไรมาสู้ศอกเอาแล้วครับขึงเอาไว้ขึงเอาไว้ขึงตี ตีเอาแล้วครับหน้าดู โอ้ดูน่าจะ น่าจะมีความมั่นใจขึ้นมาอีกแล้วสำหรับสลินดา รับแข้งซ้ายครับ
นี่ เนี่ย อิหร่านของจริงเข้ามาเลยโยมมังกรโยก
โอ้โหเหวี่ยงครับ เหวี่ยงซ้าย โอ้ยลื่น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  นะต้องไปอยู่ในมุมที่ปลอดภัยนะ
ยากนะ มวยต่างจังหวัดมวยภูธร เอาต่างชาติของจริงมาอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่อาจารย์กุหลาบไม่มียมมังกรหยกไม่ได้ดูดีๆนะ
ขวางหน้าเสียบ โอ้หมดยกที่สาม อ้าวเพชรใหม่ลูกเพชรใหม่
มานั่งรอเลยครับเป็นใหม่สอประกาศสิทธิ์ใช่ไหมครับ
สอประชายิมครับเพชรใหม่ครับ
สอประชายิมนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ของจริงทั้งนั้นวันนี้ต่างชาติ
อ่ะมาลูกมา
อีกสองยกครับ ยกที่สี่ครับ
เอาละมาสู้กันในยกที่สี่สองครับ
แดงเรา
โอ้ต้องระมัดระวัง
มวยเจ้าถิ่นครับ ผู้มาเยือนอิหร่านครับ
แต่ต้องขยันหน่อยครับต้องขยันครับ โอ้โหครับศอกครับเสียบเสียบคาเลยครับลูกนี้เสียบคาเลยครับโอ้โหกดเสียบโอ้โห ยังมีลูกนะครับยังมีลูกตะวัน เอาก็เอาปีกเข้ามาสักนิดหนึ่งก็เพื่อความมัน ซ้าย ขวาซ้ายตีโอ้ขวางหน้าจับ โอ้โหลูกนี้อาศัยความใหญ่ครับ
เขาบอกว่าเล่นมวยใหญ่นี่ เมียไม่ด่า
ต้อง
แหมน่ากลัวจริง
อาวุธต้องออกเยอะๆออกให้เยอะๆซ้ายขวาขวา เอามาตี ต้องขยันออกต้องขยันออกครับยกสี่แล้ว
<laughs>
ยกสี่แล้วอาวุธต้องยาวยาวห่วง ยาวห่วง ยาวห่วง
ตอนนี้กองเชียร์
ตี ตีโอ้
กองเชียร์เจ้าถิ่นนี่พอๆกันเลยครับ
ย ต้องขยันให้มากกว่านี้สลินดา ไม่หนีลูกไม่ออกซ้าย ออกก็มากกว่านี้ เอา จับ ตีเอารับได้ลูกสอง
กองเชียร์แดงเริ่มมีเสียง
ใช่ โอ้โห ดีเหลือเกินทั้งสองนะครับซ้ายขวา ควบคุมขยันดูเกมไม่ได้เอาว่า หมุนออกตี โอ้โหเอาแล้วนะครับ ดึงเกมขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งครับ หมดยกที่สี่ ต้องขยันออกขยันสู้ครับ นะอาวุธ พลอยแสนพลครับพลอยแสนพลนี้มีโอกาสได้เจอคู่ต่อไปครับไซแนบ ดูพลอยแสนพลนะ วันมีโอกาสนี่นะครับทางลุมพินีเดี๋ยวจะให้ต่อยกับคนนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ รถทะเบียนกไก่ลจุฬา เจ็ดเจ็ดสองกรุงเทพมหานคร ให้ไปที่รถเลยครับเนื่องจากรถท่านมีปัญหา ครับกไก่ลจุฬาเจ็ดเจ็ดสองกรุงเทพมหานครให้ไปที่รถของท่านด้วยครับรถของท่าน
ว่าไง <laughs>
เอ็นราว เอ็นราว
อ้าวมาครับออก ซ้าย โอ้หมัดฟันครับหนึ่งตอนนี้ ซ้าย ซ้ายแลกกับหมัดแลกกับ โอ้โห ครับเสียบไป โอ้โห เอาแล้วครับมาฟาติมา ซ้าย โอ้ยเนื้อหมัดนำพา แต่ลูกเสียทรงอะ กระโดดทีบฟันศอกขวางหน้าขวางหน้าโอ้โหยิงไปทีเลย พี่ตือครับเป็นยังไงบ้างครับมวยคู่แรกพี่ตือ
โอ้ ถ้าไม่มีเจ้าถิ่นรับมือนี่ผมว่า สั่งมวยที่อื่นมาชกด้วยเลยค่ะ วันนี้ยกมังกรหยกเอาของจริงมา พอเขาเตรียมเข้ารายการของเขา ต่างชาติชุดนี้ นะ เขาจะเอาเข้ารายการแฟร์แท็กไว้ ลูกยิงลูกนี้ แชมเปี้ยนหรือจะไปถึงวันลุมพินี วันนี้ รางวัลไม่มากแต่เขาอยากดูมวยเขาว่าจะไปต่อได้ไหม ปฏิมาหักคอเลย งานกินไก่
จบยกที่ห้า มาดูกรรมการท่านที่หนึ่ง ท่านที่สอง ท่านที่สามก็ไปทางด้านฟาติมา โอสลิก
โอ้สุดยอดครับ
แดงคาฮากิครับ
กรรมการชุดนี้